เมื่อเจ้าทำบุญไปแล้วออกจากบ้านกายเจ้าลงถุงเงินเด้อแม่เด้อยามเขาเฮือนให้เจ้าลงถุงทองยามเมื่อเจ้าทำบุญไปแล้วอานิสงส์ให้ยกซอง
สวัสดีครับพี่น้อง พบพอกับผมทวีคนเดิมอยู่ทางบ้านหนองกุงน้อย นะครับในงานฉลอง อุโบสถพี่น้องปิดทองฝังลูกนิมิต นะครับอยู่ที่วัดอยู่พี่น้องคืนนี้ชมภาพยนตร์
ขอให้เป็นกองของทองพระราชา
นะครับเจาะใหญ่ นะครับ
ผู้แต่งบุญดอกนา ศรัทธา เอ
พร้อมครับ เสียงหลวงปู่ เพิ่นกำลังสวดกำลัง อ่า เทศแหล่พี่น้อง ให้พี่น้องชมน้ำกัน ฟังน้ำกันพร้อมพี่น้อง วันนี้ก็ถือโอกาสลงตัวเลขแนวทาง นะของ
นี่ละยายเอ้ยเพิ่นว่าบทบาทนี่เนาะเป็นผู้คือเงา
ปู่ศรีสะเกษ นะครับสำหรับเล่าพัฒนาได้พี่น้องเด้อ
เงาหักไปตามเฮานอนอยู่วัดนอน
นะครับเบิ่งเล่าพัฒนาปู่ศรีสะเกษน้ำกัน
ยายแม่นสิมามันหายพระเนจรนอผู้ฟ้า
สำหรับงวดที่ผ่านมาพี่น้องล่าสุดแตกที่แปดห้า
เขาผู้หาประมาทนอทางมนนอก้นจอแม่นสิทำท่าจอนอวิ่งแล่นนอกลางแทงนะ
ห้าแปดเด้อพี่น้องเด้อ รับงานปิดทองฝังลูกนิมิตอยู่ที่บ้านหนองกุงน้อย นะพร้อมกับภาพยนตร์จอยักษ์
แอนหลังลงคงข้องอแงนเราก็แสนเพชรเด่นนอพักไปนอเหมือนลูกลานสัตจรนอแทบขางนอกลางเดือนนอเอ็นตามดอกยาเอ้ยเจ้าได้มาบูชาให้ชัน
ในคืนนี้พี่น้อง อืม เพิ่นปิดเบิดเลยพี่น้อง
นาโนดหรือว่าใบตัวของที่ดินของเจ้านั้นมีคุณค่าหนอเรือลายให้เอาไปบูชาเด้อยายกูสู่คนให้จำไว้ยังเมื่อเจ้ามีใบโฉนดแล้วให้เป็นบุญนอนุ่นซองบุญกุศลส่วนนี้ไปน้ำโย
อืม
ผู้สุคนสัพพะเจ้า จงเจริญอุนั่นละผู้นาผู้นวลนาผู้พันนกเหนียวละมาเหนียวเต็มมือก็ตามแล้ว
เอาพี่น้อง เอา ไปเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นพร้อมพี่น้อง
สาธุ ครับ ญาติมิตรพี่น้องหลายคน ขึ้นไปบนโบสถ์นางบำเพ็ญบุญกุศล พ่อแม่ทำบุญลูกหลานก็ทำบุญตาม พ่อแม่ใจงามลูกหลานก็ใจใส
เอาพี่น้อง
พ่อแม่ใจชื้นลูกหลานก็ชื
แต่บรรยากาศด้วยพี่น้องเด้อก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางขอ่งปู่ศรีสะเกษ
นอกชื่นใจ
ลาวพัฒนามื้อนี้
เออมาทำบุญให้พระอินทร์ชื่นชมให้พระพรหม
นะครับประชาสัมพันธ์บอกพี่น้อง นาวเฮ็ดบุญเฮ็ดทานน้ำกัน
ชื่นใจเด้อให้เทวดาเพิ่นคุ้มครองปกป้องรักษา
นะครับ
ให้พระแม่ธรณีเพิ่นดูแลพวกเฮานะครับ พี่น้องลงมาแล้วอย่าลืมหยิบแผ่นทองปิดหน้าผากตัวเองเด้อหมายเหตุนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ช่วงนี้แดดกำลังสีห้อน
ได้ล่ะเพิ่นทั้งใดล่ะ
พี่น้องต่าง
เสียงเสียงวันวัน
พักผ่อนอยู่ตามไส้ผ้าหรือตามใต้ลมต้นไม้ ผู้ที่ถ่ายวิดีโอบรรยายไปอยู่ในเขตวัดของเฮากันหลาย
อ๋อ ครับ
เออขอให้มีความสุขกายสบายกันโอ้ยอายเลยธรรมแดดเนาะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไอเฮ็ดบุญน้ำหลวงปู่จากร้อยแน่
เอาเชิญครับ ขับใส่ตู้เด้ออายเด้อ
ครับช่องทาง YouTube ทวีคนเดิม
ช่องทางทวี
YouTube ทวีคนเดิม
ยูทูบคนเดิมทวีคนเดิมก็ร่วมทำบุญอีกหนึ่งร้อยบาทเด้อ
ครับผม
ขั้นเจ้าทำบุญไปแล้วโถขาซ้ายกายเจ้าลงถุงเงินโถขาขวากายเจ้าลงถุงทองเด้ออายเด้อ
สาธุ ครับ
นอนหลับให้เจ้าฝันว่าได้นอนเงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนแสนมือไปให้ได้แก้วมานี่โทษท่านเป็นเจ้าใจดีแล้วมาทำบุญสั่งขอประสงค์สั่งบ่อน้ำว่างกวงแม่กระแสเด้อ
ครับผมใส่ให้แน่ อ่า สาธุ
โอ้
ครับผม เอา
มา
เอา
โอ้
ไอเสียบเตะเอาพี่น้องนะครับเฮ็ดบุญน้ำหลวงปู่เด้อ
ฟ้า
มือกับว่าแข็งพี่น้องมือบ่ดี
จังว่าฟ้า
นะครับเอา
น้อห้อง
เฮ็ดบุญน้ำเพิ่นสาธุ
เสียงเงาเงาตูมแล้วเตือนนะคำจังเสเขาว่าแล้วหมอสมควรกะบ่ว่า บัดสิว่าฟ้าเอ้ยน้อจังว่าฟ้าห้องเศร้า
เสียงวอนวอนอยู่
โอ้ยเมียเขามาหมก้
ก็มวนแท คิดว่าอยู่
คนเหนือ
<laughs> อาพี่น้องมวนมวน
นั่งกะนั่งบ่ได้กินกะกินบ่ได
นะครับ เอา นี่คือ
้นอนกะนอนบ่ได้
ในงาน ปิดทองฝังลูกนิมิตพี่น้อง
ตาผัวเขาชอบนอนแอบเมีย
นะครับมื้อนี้แอดมาถ่ายทำ พร้อมกับลงตัวเลขของปู่ศรีสะเกษ
ตะมุย
โอ้ย งวยเรา ล่ม พี่น้องจับบ่อยู่ดอกเพราะว่ามือบ่แข็งแห้ง อืมล่มแห้งพี่น้อง สิไปจับก็จับบ่อยู่เพราะว่ามือบ่แข็งแห้ง <laughs> เอาปิวแล้วพี่น้อง
น้อ
จับบ่อยู่มือมือจับไปซ้ำนี่
ง
เออหังกี่กรรมบ่ได้อีก มือคนพิการเนาะ
อย่าลืมเอาไป
หังที่พิการเติมอีก <laughs> เอาพี่น้องล้มแห้ง
ลูกนี่
เอาเรียนเชิญพี่น้องนะครับสายบุญสู่ผู้ทุกคนเด้อมื้อนี้มื้อเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่แล้วเริ่มงาน
จากลูกนิมิตเอาปิดหน้าผากเฮา บารมีภรรยา
คืนที่สองแต่
แขนลง
เริ่มแต่สิบเก้า
แขน ขาลงเดินกับให้สวงให้เศร้าเด้
มื้อนี้ ยี่สิบสามแล้ว
อ ในบุญบารมีที่เฮาได้
มื้อนี้บ่ได้ก็
ยี่สิบสี่มื้อแล้ว
บำเพ็ญบุญกุศล
อะไรครับ อ๋อ
มาสร้าง
อ๋อส
ตลอ
ธุสาธุสาธุเอาเพิ่นให้
มื้ออื่นเป็นมือสุดท้ายครับปิดทองฝังลูกนิมิต
มื้ออื่นมื้อสุดท้ายติ อ๋อ
ตัดหวายครับ
มื้ออื่นตัดหวายติ
ครับเวลาสิบหกนาฬิกายามมื้อแลงกับสองทุ่มชม
ออกจากลูกนิมิตแล้วก็
มหรสพสมโภชตลอดคืนคือแก่นนครบันเทิงศิลป์ครับ
ที่นำพาตัวเอง
อ๋อมื้ออื่นมีแกนนครติ
ครับมื้ออื่นตอนเย็นมีแก่นนครหลัง
อ๋อ
ต่อกันมาอีกกับมีคุณแม่มุกดา
จากที่พิธีทางการทางศาสนาเป็นที่สิ้นสุดครับ
ครับ
นะครับ
แล้วก็จะมื้ออื่นก็จะทำพิธีบวชครับบวชนาค
แหงโค
อ๋อครับผม
นาคนาคสิบสององค์ครับ
ผาป้าร้อย
ครับอ
เอ่อ
ฝ่า
ืม
ก็สิบวชอยู่ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดนาฬิกาครับมื้ออื่น
จำนวนเงินหาสิบบาท เดี๋ยว
ครับ
บวชในโบสถ์นี้ครับ
นี้ได้แหงหน้าเบิ้
อ๋อ
บวชในโบสถ์นี้เวลาสิบหกนาฬิกา
งละเด้เนาะ เอ่อต้นอ่าสายสวรรค์หรือผาป้าร้อยฟ้า
คือ อ่าทางพระเดชพระคุณท่านอาจารย์สุริยันแห่งวัดป่าวังน้ำเย็นเพิ่นจะมาเป็นผู้มุขประธาน
สูง ขึ้นจักหน่อยเทวดา
อ๋
ในการ
เพิ่นก็
อ
ตัดหวายฝังลูกนิมิตครับ
สิบายเบิ่งก็เด้เออก็
อ๋อ
มื้ออื่นมันต่อตัดหวายฝังลูกนิมิต
สิได้โมทนาบุญน้ำพีน้ำนองเนาะครับนี่แหละเพิ่นว่า
แล้วก็ปิดทอง เป็นที่เรียบร้อยครับ
เออสวรรค์บน
ครับอื
พิธีการทางศาสนามื้อ
โตมีภาค
ม
อื่น
บนดินพี่น้อง
หลวงปู่
อาจจะบ่เกินทุ่มหนึ่งครับเสร็จสับเรียบร้อยหลังจากนั้นก็
ฟ้า หาสัน
อ๋อ
สองทุ่ม
กินนี่เพิ่
ครับ
จนฮอดเจ็ดโมงเช้าครับชม
นว่าพวกเข้าเฮ็ดเอา
ครับ
จันทร์นครเรื่องศิลป์
ไว้
โอ้ครับผม
ปิดท้ายรายการครับ มื้อสุดท้ายครับ
เป็นสายลุงแก้วสารพัดหนึ่ง
โอ้ครับขอบพระคุณครับ เอาพี่น้องนะครับอาจารย์วัดวังน้ำเย็นกับมาเด้อพี่น้องเด้อเรียนเชิญ
มาได้ แสงอาทิตย์ส่องลงมาปิววอนมีลมพัดโช
สายบุญสุขุทุกคนพี่น้องนะครับมืออื่น
ย
ชมแก่นนครบันเทิงศิลป์พี่น้อง
เห็นศรัทธาของพี่ของน้องทั้งบ้านน้องกุน้อย
นะครับเรียนเชิญสายบุญ ทั้งไก่ทั้งไก่พี่น้องแอดกาเป็นสายบุญประชาสัมพันธ์บอกพี่บอกน้องสุขุทุกคน
ผู้เพิ่นมีศรัทธาใหญ่ศรัทธาหลายผู้เพิ่นมีความสมัครสมานสามัคคี
นะครับทั้งไก่ทั้งไก่ได้ยินแล้วก็
มารวมทำบุญที่แรก
มาเฮ็ดบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สายเดียวนะครับ
นะครับนี่คือบรรยากาศอยู่ในงาน
กับป้าร้อยฝ่า
นะครับวัด
ธรรมดา
บ้านหนองกุงน้อย
โอ้ ว่าเป็นธรรมดา
จ้า
น้อยใหญ่แล้ว
เกือบสอง
น้อย
อ่าบ้านหนองกุงน้อยพี่น้องนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเดี๋ยวนี้สร้างเบิ่ง
เอาถือว่าบุญหลายสายเงาแอดมาพอ
มื่อนี้สงสัยขึ้นสิหอดกับปีกายเนาะครับ
แอดก็คิดว่าเพิ่นจัด งานแล้วไปจะโดนแล้วพี่น้อง
สายที่สองกันเริ่มแล้วถ้าคุณเดียวเบิ่งเพิ่นปักไว้แล้ว
นะครับได้ยินแต่แม่เตาแล้วเว้าสู่ฟัง ว่ามีงานเด้อท่านแอดก็เคยเข้ามาอยู่วัดนี่หลายเทื่ออยู่พี่น้อง
แต่ว่าตอนนี้กรรมการในนางเขียวเบิ่ งเนาะครับ
ถามหลวงปู่อยู่ว่า
ญาติพี่น้องพัดไปพัดมา
มาพี่มานี่
เพิ่นที่
เงินหาบาทสิบ
มาลงมา
จัดมื้อใดแอดก็
บาท
มาจับอันนี้ตาน้องก้อนน้อง
ลืมมื้อพี่น้องนะครับ
เด้
ไปเอาน้ำมาใส่อีกกัน
อ มาต่อเอาเด้อพี่น้องอยากขึ้นสวรรค์นะครับ
เอาเว้าสู่พี่น้องฟัง สำหรับมื้ออื่นชมแก่นนครเนาะ
เออเมืองนรกคุกควร
จ้า
แก่นนคร
เนี่ยไปพ่อพ่อแม่
มื้อสุดท้ายมื้ออื่น
จ้า
ขาได้
มื้อตัดหวายพร้อม
ตัดอันตัดหลายลูกนิมิต
อบายพุ่มหมองไงเด้ออย่าจะไปเด้อ
สี่โมงแรงนี่ล่ะ
อ๋อครับผมครับผม
ห่อนมันใหม่
อ
ให้ได้ไปหมืองหมองเย็นหมองที่พ่อได้หาปลาพ่อได้ซื้อ
มเอาสวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับ ครับผม เอาได้เลขตัวดีบ่งวดนี้
พนาว่าเมืองสวรรค์เออ
ได้ดีตัวดีคืออีแม่เต่าบ่
ยางสู่แนว
บ่จ้าเต้าได้
เตี้ย
พนาอยากได้พระ
ตัวไหนจ้า
ยังบ่ทันได้ไปหาเราอยู่แล้วอยู่บ้านบุบุญนี่
อยู่จ้า
ไอ้จาก
เราสบายดีบ่ล่ะ
บอกคือเนาะ
กะอยู่ดีสำบายอยู่เลยล่ะจ้า
เตี้ยเราห้องมีโรคมีภัยประจำตัวเนาะ
เออ
จ้าแต่ว่าเรามีแต่เบา
อืม
จังหวัดตาโดน
หวานเนาะคนเบาหวาน
เบาหวานนี่ล่ะเบาหวานแล้วสำคัญ
จ้า
ทอดคนเบาเป็นได้อย่างคำว่ามาจากนะครับ
นะมื้อนี้ได้มาเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นแล้วพี่น้องนะครับเอามื้ออื่นเบิ่ง
เพิ่นให้เบาคือแต่ว่าผมถอยน้ำ
รัตนศิลป์เตี้ย
จ้า
ผ่าเพิ่นดอก
รัตนศิลป์หรือว่าอย่างก็แก่นนคร
นะครับคอยไปคอยมา
แก่นนครศิลป์จ้า
มาขออื่นชมแก่นนครบันเทิงศิลป์พี่น้อง
น้ำผู้บาอาจารย์
จ้า
ผู้หนูมีผู้กับจังมาเนาะเอาขอบพระคุณพี่น้องเด้อ
เอาเว้าสู่พี่น้องฟังเด้อพี่น้องเด้อ เอานี่ล่ะคือบรรยากาศ อยู่ภายในงาน
อยู่ในบ้านก็ดีอยู่ทงไห้ทงหน้า
อ่า บ้านหนองกุงน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ค่อยไว้
นะครับเว้าสู่พี่น้องฟัง
ว่าท่านแดงเขาเขาเงานอนน้ำกับขอเชิญ
อ่าพี่น้องอยากมาก็มาเฮ็ดบุญน้ำกันพี่น้อง
ตีโตไปเด้อเอาผู้ที่งานเก็บดอกไม้เวียนไปเวียนมาอยู่แล้วกันหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสบ่มีเศร้าบ่มีเก่าบ่มีหมองให้ล่าเรื่องบุญแล้วให้เจ้าถูกหวยรวยลอตเตอรี่เงินล้าน
นะครับ อืม อืม เออ เออ ฮ้อนแน่เด้อพี่น้องเด้อตีของก่อนพี่น้อง มาวัดแล้วเฮ็ดบุญแล้วตีของก่อน
ตายยาก
เอามืออื่น
ผู้ที่
นะครับมือตัดหวาย
นี่
หลวงปู่วัดวังน้ำเย็น
อนุโมทนาแม่เพื่อวันเด้
นะครับเพิ่นมาเด้อพี่น้องเด้อ
อแม่นว่านี่
นะครับผู้ใดอยากเห็นเพิ่นมาผู้ใดอยากกราบอยากไหว้ก็มาพี่น้องนะครับหลวงปู่วัดวังน้ำเย็นก็มาพี่น้องนะครับ
อนุโมทนาบุญนะครับแม่เครือวันแม่ว่าดีแม่เด้อเนาะ เอ่อ อ่าหมายพ้นสิ ดีแม่ เพิ่นให้เดินตามที่สะดวก
พี่น้องนะครับอยู่ดีไม่แห้งสุขสาธุสาธุ
โอ้หมานที่โอ้หมอที่ อ่าหารพ้น
ให้เจริญเจริญให้มั่งมีสีสุข
นะครับหนึ่งร้อยบาทแล้วก็นั่ง
นะครับ พี่น้องเอฟซีสุขุทุกคนก็ได้ นะครับ
ชุดกันนะครับแสงจันทร์หนึ่งร้อยบาทเด็กชายกิติชัยแสงจันทร์หนึ่งร้อยบาทเด็กชาย
อืม อ๋อสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ก่อนที่พี่น้องเด้อรอเบิง
ทะลึก สภาพนี่ให้หนังลิสดา
เลขของปู่ อ่าศรีสะเกษนะครับสำหรับลาวพัฒนา
ลิสดา แสงจันทร์กันหนึ่งร้อยบาทรวมแล้วเป็นสี่ร้อยบาท
แอดจะลงติดต่อกันอยู่ได้ในวัดนี้ นะครับฝากพี่ฝากน้องสู่คนมาร่วมเฮ็ดบุญให้ท่านน้ำกัน
มาร่วมทำบุญต่อ
นะครับอยู่ดีไม่แห้ง
อ่าผาป่าลอยป่าขอให้เทพเจ้าเราเทวดาผู้นี้หูตาทิพย์
ลำลำรวยๆ นะครับเรียนเชิญที่บ้านหนองกุงน้อยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับขอบพระคุณหลายๆที่พี่น้องเขามาเบิง
จงอนุโมทนาผลบุญผลทานขอให้เทพเจ้าองค์ที่เป็น
ที่พี่น้องเขามาชม นะครับขอบพระคุณที่ทุกแรงใจอยู่ดีไม่แห้งพี่น้องสวัสดีครับ
มีหูตาทิพย์จงประสิทธิ์ประสาทประทานพรให้